Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Fight number one this evening is about to begin. This will be fought at 60 kilograms between USA and Thailand. Introducing our first fighter from the blue corner. He is 33 years of age, stands 175 centimeters tall, with a record of 20 fights, 15 wins. Please put your hands together for Vincent Red Star from the USA. และนักมวยมุมแดงครับ อายุ 24 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทย สูง 175 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 50 ไฟต์ชนะ 32 และเสมอ 2 ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับเมืองช้าง ต่อบัวมาศ from Thailand และกรรมการของคู่แรกครับ คุณสราวุธพรหมคง
สวัสดีครับมาแล้วครับ Muay Thai Super Champ ครับอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมครับคู่แรกเปิดหัวโดยพิกัด 60 กิโลกรัมครับฝั่งแดงครับเมืองช้างต.บัวมาศครับนักสู้จากจังหวัดสุรินทร์วัย 24 ปีครับ 175 เซนติเมตร 50 ครั้งชนะ 32 ครับลูกศิษย์ของณรงค์วัฒน์บัวมาศครับมาลุ้นอยู่หลังมุมแดงครับ
ครับสำหรับนักมวยในฝ่ายมุมน้ำเงินนะครับวินเซนต์เรสตาครับหนุ่มจากชิคาโกอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกาครับวัย 33 ปีแล้วครับสูง 175 เซนติเมตร ชกมา 20 ชนะ 15 ไฟท์ครับโอ้โหอยู่ค่ายลำน้ำมูลมวยไทยครับ ค่ายนี้ก็ต้องบอกว่าแน่นอนแล้วครับ พลังเข่าน่าจะล้นเหลือแล้วครับ รูปร่างนี้ก็โอ้โหเป็น 33 ปีที่ดู ปึกมากครับตันมากครับ
อายุอานามนั้นเท่ากันนะครับหน้าที่ของเปาบอยครับสราวุธครับบนเวที ลำน้ำมูลนั้นติดตามช่อง8อยู่ทางประเทศสิงคโปร์ครับแต่ว่าวันนี้มีหนึ่งตะการพอเมืองอุบลครับอดีตนักมวยดังครับรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับมาเป็นสตาฟเทรนเนอร์อยู่หลังมุมน้ำเงินครับ
แม่
เดี๋ยวคงจะเห็นยอดมวยอีกคนหนึ่งครับมาประสิทธิ์ประสาทให้นักสู้จาก USA วินเซนต์นะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ในค่ายของลำน้ำมูลมวยไทยครับ
ก็ขุนเข่าเวตาลแล้วครับ ลำน้ำมูลครับ
เอาละครับดูคู่แรกครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับผู้ส่งเสริมรางวัลพิเศษครับจากแอนตาซินครับโดยนายห้างไทยนครพัฒนาจำกัดครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับ แอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางครับอีก 30,000 บาทครับคุณวินัยวีระพุชงส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ นะครับซ้ายมือครับณรงค์วัฒน์บัวมาศครับขวามือนั้นหนึ่งตะการพอเมืองอุบลครับอดีตนักมวยดังนะครับ นี่ก็ประมาณรุ่นดาวคราวเดียวกับโอโรโน่ลำน้ำมูลแล้วก็อีกหลายๆคนครับ ไปเป็นครูมวยอยู่สิงคโปร์ครับเงินเดือนไม่เยอะเท่าไหร่ครับเดือนละแสนกว่าบาทครับ แต่ว่าตอนนี้ภัยโควิดกลับมาอยู่บ้านก่อนครับ
ต่อยมวยก็รวยได้ครับ
ไปดูคู่แรกครับถ้าขึ้นชื่อว่าลำน้ำมูลนี่ไม่ธรรมดาครับสร้างฝรั่งมาเยอะครับ ใส่ก่อนเลยครับทางด้านของวินเซนต์
แล้วครับ แน่นอนครับ นี่เพลงเข่านี้ไม่ต้องห่วงครับอยู่กับลำน้ำมูลครับ
แต่ว่ามาที่ช่อง8มวยไทยซุปเปอร์แชมป์นี่ต้องหลากหลายนะครับ มวย3ยก
ตีหน้าอยากเข้าคู่แล้วครับวินเซนต์
ตั้งโดยศอกแก้โดยศอกครับเมืองช้าง เด็กจากจังหวัดสุรินทร์ครับชื่อเมืองช้างเลยครับเอาครับจับพลังช้างด้วยหรือเปล่าวางขวาแล้วกดศีรษะลงไป
โอ้แม่จะพยายามสอกกลับครับแม่หลุดไปครับ โอ้
เป็นรายการ
เหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าครับ
เป็นรายโอ
โอ้
ย้มาเลยครับ
ย มาเร็วเหลือเกิน่
แม ปักทีเดียวเนี่ยรู้ตัวหรือยังว่าหน้าผากแหกครับ แม่วินเซนต์ แหกโค้งไปแล้วครับ แพทย์สนามงานนี้นี่เหนื่อยนะครับทั้งเสาร์และอาทิตย์ครับ อย่างน้อยต้องมีครับ5แผล3แผล2แผลครับ ทีเดียว3แผล20เข็มก็มีมาแล้วครับ
วินเซนต์บอกสบายครับแค่นี้ไกลหัวใจครับ
โอ้โหแต่ว่าเลือดไหลลินผ่านร่องจมูกมาแล้วครับ
เลือดจะเข้าตาหรือเปล่าครับ
เอาละครับ
โอ้
พระดำดึงศอกกลับครับเมืองช้าง นี่คือบาดแผลบนสังเวียนเลือดครับ
โห
ประสบการณ์จะสอนให้เราเก่งขึ้นครับ
เลือดแต่แกนี่พุ่งไหลเป็นน้ำเลยครับ
เอาละครับ ดีว่าโต๊ะผู้บรรยายห่างจากขอบเวที2 เมตรนะครับ ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกตินี้ต้องยกกระดาษบังหน้าแล้วล่ะครับ เวทีนี้สังเวียนนี้ช่อง8นี้บริจาคเลือดกันบ่อยครับ
แล้วก็มาจั่วกันอยู่หน้าโต๊ะผู้บรรยายเนี่ยครับโอ้โห เลือดไหลเยอะจริงๆครับวินเซนต์ โอ้โหแต่ใจแกสู้จริงๆครับมีบวกหมัดครับ เมืองช้างก็
แม่ไปพลาดโดนคมศอกซะก่อนนะครับ นี่รับศาสตร์ศิลป์มวยไทยครับ เขาบอกว่าให้ดูที่อาวุธครับอย่าไปดูกล้ามเนื้อ อย่าไปดูโครงสร้างอย่าไปดูสรีระสูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวครับ น้ำหนักเท่ากันนี่ซัดกันได้ละเสมอครับเอาละครับ
เลือดแกเยอะจริงๆครับวินเซนต์
น่าจะเป็นเลือดคนไทยสักครึ่งหนึ่งแล้วครับ USA บวกไทยครับ ครับยังไม่แน่ครับ อย่าถอยเยอะครับเมืองช้างมาที่นี่ต้องเปิดเกมบู๊นะครับ
แม่ กลายเป็นคนเลือดโชกเดินไล่เข้าคนที่ไม่มีแผลแล้วครับ
แล้วถ้าคู่แรกเปิดหัวด้วยแบบนี้เดี๋ยวคู่2 3 4 5 6 7จะตามมาครับ ไม่แปลกทำไมต้องใช้แพทย์สนามถึง2คนครับ ครับดูจังหวะยกบังของวินเซนต์นะครับ ยังหาทิศหาทางอยู่ก็แทกหมัดแล้วครับเอาครับอย่าซึมนะครับเมืองช้าง
โด นไปเหมือนกันครับเมืองช้างหน้าแหงนหน้าหงายไปเลยครับ
แม่ตั้งศอก คอยดักคอยบวกไว้เลยครับโอ้ซ้ายหน้าครับ ครับช่วงปลายยก ยังตื่นยังคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับวินเซนต์ดูแล้ว ออกตู้ครั้งแรกหรือเปล่าครับ ในรูปแบบ3ยก อ้าวครับโอ้
โอ้ ย
ยระฆังมาพอดีครับ ระฆังมาพอดีหมดยกซะก่อนครับอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณพระระฆังช่วยครับหงายท้องตึงครับแม่มาพร้อมระฆังอ้าวแก้เกมนวดเฟ้นเลยเดี๋ยวกลับมาครับพักชมโฆษณาสวยๆ
ระฆังมา โอ้โหยกแรกผ่านไปต้องใช้คำว่าเส้นยาแดงผ่าแปดครับ วินาทีสุดท้ายก่อนเสียงระฆังแป๊บเดียวครับโอ้โหเมืองช้างโดนหมัดของวินเซนต์เข้าไป แต่นี่ก็เป็นริ้วรอยจากคมศอกของเมืองช้างครับวินเซนต์
นั่นแหละครับคนคัดเลือดนั่นก็คือหนึ่งตะการพอเมืองอุบลครับอดีตนักมวยดังนะครับดูภาพช้าครับ นี่ดึงศอกกลับครับ ไม่ใช่ศอกนี้นะครับนี่ครับศอกนี้ครับที่แตกครับ
นี่ครับ
เปิดบาดแผลครับปลดล็อกได้แล้วครับเลือดไหลครับแต่ว่าช่วงปลายยกดูดีๆครับ กำปั้นมาพร้อมเสียงระฆังพอดีครับ โอ้โหนี่แค่คู่แรกยกแรกครับยังหยดติ๋งขนาดนี้ครับ
เนี่ยครับสัญญาณเตือนครับ แล้วดูจังหวะวินาทีสุดท้ายพอดีครับโอ้โห
ดูครับ หงายหลังตึงดีว่าศีรษะไปฟาดเชือกเส้นสุดท้ายนะครับไม่มีเชือกเส้นสุดท้ายนั้นเผลอๆไม่ฟื้นนะครับ นี่ครับโดนเชือกนิดนึงครับถ้าศีรษะแหงนเต็มพื้นนี่เผลอๆนอนยาวครับ
เนี่ยครับเรียกว่า
โชคดีระฆังมาพอดีครับ
ระฆังช่วยของจริงครับโอ้โห
นี่ครับแม่ยิ่งกว่าแขวนหลวงพ่ออีกครับ
ต้องดูครับว่าฟื้นหรือยังครับเมืองช้าง
ไปยก2ครับ นี่แค่คู่แรกนะครับเรียกน้ำจิ้มครับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ60 กิโลกรัมครับลูกศิษย์ของลำน้ำมูลครับกับลูกศิษย์ของณรงค์วัฒน์บัวมาศสู้กันต่อครับ เอาครับใส่เลยครับวินเซนต์รู้สึกจะหายตื่นเต้นแล้วครับ
แม่ ได้กลิ่นเหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือดแล้วครับวินเซนต์ เกร็งหมัดขวาไว้แล้วครับ เมืองช้างนี่เปิดหน้าไม่ได้นะครับโดนมีโอกาสโดนนะครับ
ครับ ก็ยังตั้งศอกเป็นตัวเปิดอยู่นะครับทางด้านของเมืองช้าง แม่ถ้าฟัดไปฟัดมานี่น่าห่วงครับ ลูกปะทะแรงเสียดสีของวินเซนต์มาแล้วครับดิ้นทุกท่าเลยครับนี่ครับ
โอ้
แม่ถ้าเข้าเทคนี่ดิ้นได้ทุกจังหวะได้ทุกเพลงนะครับ
แม่ แล้วแกไม่สนเลยครับบาดแผลบนใบหน้าครับ เมืองช้างเอาแข้งสกัดไว้ครับ
เลือดเยอะมากครับ อุณหภูมิหัวใจบีบแรงร่างกายฟิตปังก็อย่างนี้แหละครับ
โดนแล้วครับ
เอาครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
แล้วมาต่อยอยู่หน้าผู้บรรยายครับเปาบอยไล่ไปมุมอื่นหน่อยครับ
มีสวน
โอ้โหอ้าวครับโยกไปบังหมัดไม่เป็นบล็อกหมัดไม่เป็นนะครับเมืองช้าง แม่รุกเขาได้อย่างเดียวครับแต่ว่าตัวเองเอาพยายามเปิดบาดแผลเข้าไปอ๋อครับงัดสู้เหมือนกัน
โอ้ ย มีศอกสวนครับ โอ้ย
โอ้โหดูเลือดครับ
เลือดเยอะจริงๆครับ
เอาละครับ นี่ครับประสบการณ์บนสังเวียนเลือดของจริงแล้วครับดูเลือดของวินเซนต์ครับปิดหน้าปิดตาไปข้างเอาเมืองช้างเมาเมา
อ้าว อ้าว เมา
หายใจไม่ออกใจสั่งมาขาไม่ไปแล้วครับโอ้โห
ยังไงครับ ยังไงครับเอาฟันยางครับ
เอายางกันฟันหลุดยางกันฟันใครหลุดครับ ยางกันฟันใครหลุดครับเบาบอยหาก่อน ของใครครับ
อ๋อ
ไปล้างก่อนครับต้องล้าง
ของวินเซนต์ครับ
โอ้โห
โอ้โห
คู่แรกกันเละเทะไปหมดแล้วครับ
เปลี่ยนสีเลยครับผิว
ดูหน้าของวินเซนต์หายไปซีกนะครับไม่ได้ห้าหายครับเลือดปิดตาปิดหน้าครับ มาพี่หมอดูบาดแผลอีกทีครับ โอ้โหนี่แค่คู่แรกครับยกที่สอง
ใจไม่แข็งนี่โอ้โห
แม่ FC หน้าจอใครเป็นโรคหัวใจนี่เอามือปิดหน้าไว้ก่อนครับ
เอาสู้ครับ
แอบดูทางร่องนิ้วก่อนครับว่ากันใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่มีกลัวอะไรอยู่แล้วครับหนุ่มอเมริกันคนนี้ โอ้โหสู้ทุกอย่างครับวินเซนต์
แม่ต้องรวบรวมคู่โหดแห่งปีแล้วครับปลายปีเราต้องสรุปแบบนี้หน่อยครับ คู่โหดแห่งปีครับ10คู่โหดในรอบปี ดูครับเอาครับ เอาครับโดนแข้งหนักๆของเมืองช้าง
เก่งหมัด
ไม่สนครับขอหมัดเดียวครับขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวมีมาอีกหมัดหนึ่งมาอีกหมัดหนึ่งเอา ศอกกับหมัดครับ อ้าวยางกันฟันหลุดอีกแล้ว
น่าจะเป็นเพราะเลือดแหละครับ
แม่เป็นครั้งที่สองครับก็มีปัญหาแล้วครับแบบนี้
เลือดเข้าปากครับ อาจจะทำให้การกัดนั้นมันมีปัญหาได้ครับ เรียกแพทย์สนามขึ้นไปดูอีกทีครับโอ้พี่หมอก็ใจแข็งเหลือเกินครับ โอ้โห
แม่ดูจะ2แผลแล้วครับใต้ตาด้วยนะครับ ใต้ตาขวาอีก1แผลครับเลือดไหลเยอะจริงๆครับ โอ้โหหัวใจเพชรจริงๆครับวินเซนต์เรสตา
ใจสู้สักอย่างครับเอาแล้วครับ
เอาครับไม่แน่แล้วครับ
ไม่แน่ครับ
คิดบวกอย่างเดียวครับ ไม่คิดอย่างอื่นแล้วครับคิดบวกอย่างเดียวเมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้เอาใส่ไปครับ ได้หัวใจของคนไทยทั้งโลกครับ ที่ชอบมวยไทยเอามาแล้วซ้ายเมืองช้างหมัดวินเซนต์เอาไม่ต่อยแม่เลือดเข้าตาแสบ
โอ้โห สู้ทุกลูกค้รับอุ้ยโดนศอกครับวินเซนต์
โอ ย แม่
ไม่โอ้โหไม่สนแล้วครับ มา ง้างมาจากชิคาโก้เลยครับ
เอานะ ยังไม่ใช่จุดอันตรายไม่เป็นไรครับเลือดอาจจะเยอะแต่ว่าไม่ใช่เส้นเลือดจะเอามีอาการครับมีอาการครับโอ้โหหมดยกสองครับ
อ้าวโดนแล้วครับ อ้าว
โอ้โห พระเจ้าครับ
ผ่านยก2ไปแบบใจหายใจคว่ำครับโอ้โหเมืองช้างก็ต้องรวบรวมสติแล้วครับ โดนเข้าไปหลายหมัดอยู่เหมือนกันครับมีซึมให้เห็นครับส่วนนี้ครับวินเซนต์ครับ2แผลแล้วครับใต้ตาขวากับหน้าผากครับโอ้เลือดเยอะจริงๆครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับเป็นหมัดของวินเซนต์ครับ แหมแต่เมืองช้างแกก็ ประคองตัวได้ครับประสบการณ์ล้วนๆครับ
นอกจากคู่เจ้าทิวนักชกในเรือนจำที่เคยมาชกเลือดเยอะแล้วคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่สร้างเลือดแล้วก็บาดแผลนี่ท่วมจอจริงๆครับ โอ้แต่ต้องยอมรับหัวใจของวินเซนต์ครับสู้จริงๆครับนี่ครับพลังกำปั้นใช้ได้นะครับ
ดูหมัด
แม่เมืองช้างนี่ลุกได้ครับแต่ว่าจังหวะการป้องกันตัวการบล็อกหมัดนี่ไม่เป็นเหมือนกันนะครับนี่ครับ
แล้วแก หน้าแกลอยครับ
ดูครับ ช่วงท้ายๆก็เปลี่ยนมาใช้แข้งนะครับ
สลับกับศอกครับพยายามจะย้ำไปที่แผลเดิมของวินเซนต์แหละครับ แต่วินเซนต์นี่ ไม่สนแล้วครับ ไม่ว่าโดนอะไรเข้ามาแกก็เดินเข้าใส่อย่างเดียวครับโอ้โห น่าติดตามครับนักมวยแบบนี้
นี่แค่คู่แรกครับ2ยกที่ผ่านมาครับ ชนะใจแฟนๆทั่วโลกแล้วครับทางช่อง8เอาแล้วครับ กำชับแล้วครับทางด้านทีมงานของตบมาศครับบอกให้ระวังหมัดครับ
เอาละครับมาดูบทสรุปของคู่แรกกันครับว่าจะไปในทางไหนครับ ดักด้วยแข้งซ้ายครับเมืองช้าง โอ้โหวินเซนต์ก็ยังเดินเหมือนเดิมครับ เมืองช้างก็ต้อนรับด้วยแข้งแล้วครับ ครับอยู่
ครับต้องเตือนนะครับมาที่นี่เวทีของการต่อสู้ก็ถอยก็ต้องโต้ออกอาวุธด้วยครับ
ก็จะมาถอยปุเลงปุเลงอย่างเดียวคุมเชิงไม่ได้นะครับนี่ไม่ใช่ มวย ท่าหล่อนะครับ <laughs> เราต้องใช้อาวุธครับนี่ครับ
ช่างภาพนิ่งต้องถอยหนีกันหมดเลยครับวินเซนต์มามุมไหนนี่ช่างภาพนิ่งต้องถอยก่อนครับ ครับ โอ้ยเจอศอกอีกแล้วครับ โอ้วันนี้เมืองช้างก็ต้องบอกว่าเตรียมรับเตรียมแก้เกมมาเป็นอย่างดีครับ
แล้วก็ตั้งศอกแม่นครับ
ตั้งรับคมศอก มีศอกงัดศอกสับครับศอกงัดศอกเสยครับ
แม่ วินเซนต์นี่เข้ามาทื่อๆไม่ได้นะครับต้องโยกหน่อยครับ ไม่งั้นเมืองช้างตั้งศอกรับสบายครับนี่ครับโอ้โห เดินมาก็เจอแข้งครับ
แม่ชกไปเป่าปากไปเป่าเลือดไปครับทางด้านของวินเซนต์ นี่ถ้าไม่แตกไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลยนะครับ
แม่
ไปพลาดโดนศอกตั้งแต่นาทีแรกครับ
พลาดนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยครับวินเซนต์
ครับเวลาที่เหลือครับเข้าตอนสามเหลี่ยมขาอย่าตายเขาอู่ดักศอกครับเมืองช้างเอาโดนหมัดครับโดนหมัดครับเอาครับยืนเมาแล้วครับ
เอ้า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  ยังไงยังไงครับ
เมาครับเมืองช้างเอาครับหนึ่งกักสองแบนแล้วครับต้องระวังนะครับ
ไปยืนรับหมัดได้ยังไงครับ
โอ้โห กะห้าวหาญจริงๆครับ
หมัดนะครับไม่ใช่ตังค์
อ้าวครับ โอ้โหชักจะเปรี้ยเหมือนกันครับวินเซนต์นี่ก็ใช้ได้เลยครับหัวใจ ตื้อระเบิดเถิดเทิงเลยครับ ถ้าจีบสาวไม่รักก็ไม่รู้แล้วครับแบบนี้เช้าถึงเย็นถึงกลางวันถึง รอบดึกก็ยังมาอีกครับดูครับเอาอีกทีนึงอีกทีเอาไม่แน่แล้วนะครับไปตั้งรับเยอะครับเมืองช้างต้องโต้ครับต้องโต้นะ
โอ้โห
โอ้โหเลือด พื้นเวทีที่ต้องซักใหม่แล้วครับสัปดาห์หน้างานเข้าทีมงานอีกแล้วครับ โอ้โหนี่แค่คู่แรกครับแฟนๆครับ
โอ้ใจแก ได้จริงๆครับวินเซนต์ไม่สนแล้วครับ เลือดเต็มหน้าไปหมดแล้วครับ
โอ้ยมาหน้าผู้บรรยายตรงนี้เอามือป้องปากไว้ก่อนครับเป็นการ play safe ผู้บรรยายครับเพื่อหยดเลือดวินเซนต์จะกระเด็นเข้าปากครับ
แสงไม่แสงครับวินเซนต์
เอาครับ ตอนเข้าสามเหลี่ยมครับโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา30
แสงไม่แสงครับ
วินาทีสุดท้ายหนีไม่ออกต้องปักหลักสู้ครับ โอ้โห มาครั้งแรกออกช่อง8ดังระเบิดไปทั่วโลกแล้วครับแบบนี้แฟนๆรู้จักแล้วครับ
โอ้ ยังไงครับเมืองช้างยังไงครับ ต้องเถียงต้องโต้บ้างนะครับ โอ้โห
เอาครับอย่างนี้ถือว่าถูกต้องครับเมืองช้าง
<laughs> ถูกยุทธวิธีแล้วครับ
เชื่อเหลือเกินว่าลำน้ำมูลก็คงจะชมอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับแต่ว่าดูภาพสุดท้ายครับดูภาพสุดท้ายครับ
แหม่ โอ้โหมิตรภาพบนสังเวียนเลือดครับ สังเวียนเลือดของจริงครับ
โอ้โหนี่ครับ วาลีนี้ไม่ได้มาโชคช่วยครับ เละเทะไปหมดครับทั้งเมืองช้างทั้ง กรรมการครับทั้งพื้นเวทีครับดูครับภาพช้าครับ
และดูนะครับดูหมัดของวินเซนต์ครับแหม โดนแค่ไหนแกก็เดินใส่ครับนี่ครับ แล้วนี่เป็นช่วงที่โอ้โหยืนอ้าปากหวอเลยครับเมืองช้าง โดนอาวุธหมัดของวินเซนต์ระดมซัดเข้าไปครับ แหมแต่ก็ยังมีโต้มีเถียงครับ โอ้แล้วตอนท้ายนี่มา โต้คืนด้วยแข้งครับ โอ้โห ถึงใจพระเดชพระคุณจริงๆครับ คู่แรกนี่ก็ชโลมเลือดทั่วสังเวียนแล้วครับ แหม ดูครับ แกตะลุมบอลจริงๆครับวินเซนต์ ไม่สนแล้วครับว่าเลือดจะเยอะแค่ไหน และดูเมืองช้างดักแข้งโอ้สวยครับ
ต้องชื่นชมทั้งสองคนเลยครับบนสังเวียนเลือดครับ สมเป็นสุภาพบุรุษบนสังเวียนเลือดอ่ะผมแมทธิวดินครับเชิญครับ
และต้องขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งสองคนเลย คู่แรกวันนี้สุดยอดจริง ๆ ครับ สุดยอดของความมันและหัวใจครับ เรามาดูว่าผู้ชนะจะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we have a winner. Please give it up for the red corner, Thailand is the winner here. ขอบคุณเมืองช้าง ต.บัวมาศครับ and thank you to Vincent Red Star from the USA. โอ้โห มาเต็มครับ พูดไม่ออกจริงฮะ คู่นี้คือสุดมาก ๆ ครับ และต่อไปฮะ คู่ 2 จะมันแค่ขนาดนี้หรือเปล่าครับ ต้องมาดูกันครับ นักชกจากประเทศแคนาดาคนนี้ครับ สไตล์บู๊เช่นกันครับ สู้ดุดันแน่นอนครับ ต้องเจอกับนักมวยจากครูดามยิมครับ นั่นคือถอนทูนะครับคนนี้นะฮะหมัดหนักฮะและแถมยังมีอาวุธที่หลากหลายซะด้วยครับ มันแน่นอนคู่ 2 วันนี้พักสักครู่แล้วเจอกันที่ช่อง 8 มวยไทย Super Champ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์